สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเป็นข่าวของทางแม่แอนนะครับ เรียกได้ว่าได้ใจ เอฟ ซี เต็มๆเนาะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ แม่แอน ฟาดเดือด หลังติ่งพอพอบุกเพจค่าย ไม่พอใจที่ค่ายโพสต์แบบนี้ ลั่น พูดโอเวอร์เกินไป ปาดพี่น้องมันมีประเด็นนี้อย่างอีกเนาะบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกาคือว่าแบบนี้นะครับ ทางเพจค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับ เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์นะครับ เป็นรูปบอสบิ๊กนะครับ ยืนนะครับ แล้วก็เป็นการแซวบอสบิ๊กนะครับ เป็นรูปบอสบิ๊กยืนหันหลังอยู่นะครับ แล้วเพิ่นก็เลยแซวบอสบิ๊กว่า บุยดาราประจำค่ายนะครับ ซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง หลังจากนั้นนะครับ ติงของคุณพอพอติงของคุณหมอลำสาวเพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยบ่พอใจนะครับ เพิ่นบอกว่าโอเวอร์เกินไปบ่อวยกันเกินไปบ่ดาราอีหยังประมาณเนี่ยพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นนะครับทางแม่แอนเห็นแม่แอนก็ฟาดกลับนะครับ เพิ่นบอกว่าดาราอะไรอวยเกินไปแม่นบ่ครับ แม่แอนเพิ่นก็เลยเข้าไปตอบกลับนะครับ เพิ่นบอกว่า ประจำค่ายแม่สาวเว้าจังใดก็ได้ตัวค่ายเจ้าของ <laughs> เนาะครับ เรียกได้ว่าแม่แอนนี่ได้ใจ เอฟ ซี เต็มๆเนาะครับสิเอื้อนจังใดก็ได้ตัวสิเอื้อนดาราก็ได้ตัวกับเป็นดาราประจำค่ายค่ายเจ้าของแม่ประมาณนี้เนาะครับ หลังจากนั้นนะครับ ทางคุณคณิษฐาเดชพันธ์นะครับ เพิ่นก็เลยได้มาโพสต์อวยนะครับโพสต์อวยแม่แอนนะครับ เพิ่นโพสต์แบบนี้ครับบอกว่า อวยยศแม่แอนค่ะนะครับ หลังจากนั้นก็เลยมี เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ท่านแรกนะครับ เอฟ ซี ท่านนี้บอกว่า แม่แอนจะอวยลูกชายเจ้าของก็บ่แปลกเด้อนะครับ ลูกในค่ายแม่แอนจะอวยว่าเป็นดาราของค่าย มันผิดตรงไหนจ๊ะนะครับ ก็คุณเขารักเขาภูมิใจในตัวลูกๆ สิ่งไหนดีเขาก็อวยกัน ส่งเสริมกันจ้า ใครไม่ชอบก็ไปไกลๆเลยจ้านะครับ เอฟ ซี ท่านนี้ก็ฟาดกลับนะครับบ่มักกลับไปไกลๆอย่ามาแซะนะครับ แค่นี้ก็บ่พอใจตีประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี ท่านต่อมานะครับ เอฟ ซี ท่านนี้ตั้งข้อสงสัยนะครับ แค่บอกว่าบอสบิ๊กนะครับเป็นดาราประจำค่ายซื่อๆกับบ่พอใจนะครับ แต่อีกฝั่งหนึ่งอื่นกันนะครับ บอกว่าเป็นพระเอกนางเอกนะครับ นางเอกอีหยังเถ่าจนว่าแล้วยังอื่นนางเอกอยู่ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี ท่านนี้เพิ่นคอมเมนต์นะครับ บอกว่าแม่มึงแฮงพระเอกนางเอกนะครับ นางเอกกะเท่าๆนะครับคำนี้นะครับคำว่าเท่านะครับ พูดเบาๆก็เจ็บนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นนะครับของ เอฟ ซี บางท่านบางคนนะครับ ป้าแอนเรียกได้ว่าอ่าขอไปครับ แม่แอนนะครับ เรียกได้ว่าได้ใจ เอฟ ซี เต็มๆนะครับ หลังจากติ่งคุณพอพอเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าดาราอะไรอวยเกินไปนะครับ ผมก็เลยออกมา อัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจั่งใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งนำแน่เด้อครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ